สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random นะคะ ดวงความรักของชาวธาตุไฟนะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าดวงความรักนะคะของชาวธาตุไฟนะ ชาวเมษ ชาวสิงห์ แล้วก็ชาวธนูเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ก็ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เป็นพลังงานภาพรวมนะคะ สามารถที่จะรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะ หรือถ้าใครรู้สึกว่าเรื่องราวพลังงานนะคะ ตรงกับตัวคุณเนาะ ก็สามารถที่จะนำคำแนะนำจากไพ่ไปปรับใช้ได้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยเนาะ ในส่วนของพลังงานนะคะที่เกิดขึ้นนะคะ พลังงานของชาวธาตุไฟนะ ชาวเมษสิงห์ธนูนะคะ พลังงานของชาวธาตุไฟ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนูนะคะ มีใครที่เขากำลังจะเข้ามาขอคุณเป็นแฟนนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันพลังงานของตัวตนของคุณก่อนนะ มีพลังงานหนึ่งดาบนะคะ พลังงาน Mother of Air Ace of Air Mother of Air Kurandara of Earth มีอะไรจ๊ะ ชาวธาตุไฟ เก้าดาบนะคะ ขึ้นมาแล้วก็มีสิบถ้วยนะ จริงๆไพ่ดาบมาเต็มเลย มาเยอะเลยนะคะ ในช่วงเวลานี้อาจจะเจอกับปัญหาอุปสรรคอะไรหลายอย่างที่เราต้องเคลียร์หรือว่าต้องจัดการต้องแก้ไขนะคะ มนมองว่าชาวธาตุไฟหลายๆคนในที่นี้นะคะ คุณพยายามที่จะเคลียร์กับปัญหาหลายๆอย่าง หรือว่านำพาตัวเองให้แบบผ่านพ้นจุดที่เป็นข้อจำกัดเป็นอุปสรรคต่างๆ อ่า อุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ในช่วงเวลานี้นะ มนมองว่าเก้าดาบขึ้นมาโอกาส ในเรื่องราวของการคิดเยอะคิดมาก ความวิตกกังวลอะไรต่างๆ ก็เกิดขึ้นมาด้วยนะคะ ในช่วงเวลานี้นะ อาจจะมีความรู้สึกว่าเราคิดฟุ้งกับบางเรื่องบางประเด็นนะคะ ที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันส่งผลนะต่อสุขภาพการนอนต่อคุณภาพการใช้ชีวิตอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็มนมองว่าช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาของการที่คุณกำลังตั้งหน้าตั้งตานะคะ ในการเริ่มต้นนะคะ ในการสร้างความมั่นคง สร้างการเงิน หรือทำอะไรให้คุณรู้สึกว่ามีความแข็งแรงในเรื่องของชีวิตการเงินอะไรต่างๆมากยิ่งขึ้นนะคะ จุดนี้อาจจะเป็นจุดที่คุณพยายามเคลียร์กับสิ่งที่รบกวนจิตใจนะคะ หรือว่าส่งผลต่อคุณภาพชีวิตคุณด้วยก็ได้ เรื่องราวที่เป็นความเครียด เรื่องราวที่ส่งผล ต่อการคิดมากของคุณนะคะทำให้เรารู้สึกว่ามันคิดวกคิดวนอยู่ในจุดนี้เนี่ยมนว่าจะมีการเคลียร์ในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ แล้วก็มีพลังงานของสิบถ้วยขึ้นมานะคะ โอกาสทางความรักที่เรารู้สึกว่ามันจะมีความแฮปปี้มากขึ้น มีความสุขสมหวังในชีวิตมากขึ้น หรือมีความรู้สึก อะไรที่มันดีมากยิ่งขึ้นในช่วงเวลาต่อจากนี้ด้วยนะคะ เรารู้สึกว่าการเติมเต็มนะคะ หรือว่า feeling แบบความผูกพัน การเป็นครอบครัวอะไรต่างๆ ก็กำลังที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้เนาะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มนขอดูเพิ่มเติมหน่อยว่าในส่วนของ พลังงานนะคะที่จะเกิดขึ้นนะเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย พลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูค่ะ ไปดูกันพลังงานที่จะเกิดขึ้นนะ มีพลังงานแปดไม้เท้านะคะ มีไพ่ดาบ The Sun นะคะ Arena of Water นะคะ แล้วก็มีพลังงานสองเหรียญขึ้นมาเนาะ โอกาสในช่วงเวลานี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณน่าจะอยู่ในจุดของการที่พยายามจะ balance นะคะ หลายสิ่งหลายอย่างให้มันโอเคมากขึ้นน่ะ รักษาสมดุล รักษาความรู้สึกของตัวเรานะคะ มี ความรู้สึกว่าอยากที่จะทำให้ชีวิตมันมีความสมดุล มีความลงตัวมากขึ้น มันว่าพลังงานแบบสวยงามนะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ในการได้เริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างด้วยนะคะ ชาวธาตุไฟ หลายๆคนจะได้เจอ อ่า ได้เจอกับโอกาสทางความรักเนาะ การเริ่มต้นที่ดี การเริ่มต้นที่มันมีความแบบ เป็นการเริ่มต้นจริงๆอะ แล้วตัวคุณจะรับรู้ได้ว่า มันมีพลังงานดีๆอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะ คือตอกย้ำพลังงานการเริ่มต้น การ success กับเป้าหมายอะไรบางอย่างด้วยนะคะ ไพ่พลังงาน The Sun พลังงานบวก พลังงานความสดใสนะคะ หรือว่า พลังงานคุณในช่วงเวลานี้อาจจะแบบมีความร่าเริง มีความสนุกสนาน หรือว่าได้เจอได้เจอกับใครที่ เข้ามาเป็นพลังงานบวกก็ได้นะคะ มนว่ามีเกณฑ์ในการเริ่มต้น แล้วก็มีการ success สำเร็จกับเรื่องราวบางเรื่องบางประเด็นที่คุณอยากจะให้เกิดขึ้นด้วยนะคะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้เนาะ ก็มันมองว่านะในช่วงเวลา อ่าที่กำลังจะมาถึงนะคะ หลายๆคนพยายามที่จะมี work life balance พยายามที่จะมีจุดสมดุลความลงตัวสองเหรียญนะคะ โอกาสในเรื่องราวของ อ่าความสมดุลอะไรต่างๆเนาะ การแบบว่าที่การจัดลำดับความสำคัญในชีวิตอะค่ะ มันจะมีการปรับเปลี่ยนของคุณในช่วงเวลาต่อจากนี้ด้วย ทำให้หลายสิ่งหลายอย่างมันอยู่ในจุดที่บาลานซ์มากยิ่งขึ้น ทีนี้เนี่ยมีโอกาสพลังงานแปดไม้เท้าขึ้นมานะคะ คือเหมือนว่ามี การแบบ อาจจะได้รับข้อความเนาะหรือว่าการติดต่อสื่อสารนะคะ พลังงานจากคนที่คุณรอคอยอยู่นะคะ หรือเป็นข้อความเป็นข่าวดีอะไรบางอย่างเนาะกำลังจะที่จะมีแบบการสื่อสารมาหาคุณในเร็วๆนี้นะคะ หลายคนเนี่ยอาจจะได้รับเมสเซจได้รับการโทรหรือว่ามีอะไรที่แบบว่าสื่อมาถึงคุณอะในช่วงเวลาต่อจากนี้นะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพลังงานนะคะของคุณเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย พลังงานที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้นะคะ พลังงานของคุณเป็นอย่างไรบ้างคะ พลังงานที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้นะ มีไพ่ The Emperor นะคะ มีไพ่ Death นะ มีไพ่พลังงานสี่ดาบนะคะ มีไพ่หนึ่งถ้วย แล้วก็มีไพ่ไม้เท้าขึ้นมาด้วยนะ คือช่วงเวลาเร็วๆนี้หรือว่าใกล้ๆนี้เนี่ยมนว่าพลังงานคุณก็อาจจะปรับเปลี่ยนไปอยู่ในจุดที่คุณอาจจะได้มีโอกาสทางความรักเข้ามาได้นะ พลังงานหนึ่งถ้วยปรากฏขึ้นในเวลานี้นะคะ อาจจะมีคนมาขอโอกาสนะคะ หรือหยิบยื่นโอกาสทางความรักให้กับคุณด้วยก็ได้ แล้วก็มนมองว่าคุณจะได้เจอได้เจอใครที่แบบตรงใจหรือว่ามีลักษณะอะไรที่ตรงสเปคโดนใจคุณได้นะคะ พลังงานในช่วงเวลานี้มีพลังงานสิ่งเก่าๆในการ rebirth ขึ้นมาด้วยนะคะ พลังงานเก่า พลังงานการฟื้นฟู ความคิดความรู้สึกอะไรต่างๆเนาะ มีภาพรวมของพลังงาน The Emperor นะคะ โอกาสการพัฒนาต่อยอดในเรื่องราวของความมั่นคงอะไรต่างๆขึ้นมาในเวลานี้ คือรู้สึกว่าหลายคนอาจจะได้เจอได้เจอกับใครที่แบบว่าคือพลังงานนะ อายุน้อยกว่าก็ได้ อายุมากกว่าก็ได้ แต่ว่าคนคนนี้เขาอาจจะมีความคิดที่แบบเป็นผู้ใหญ่หรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของการที่มีภาวะความเป็นผู้นำแบบนี้ค่ะ หรืออาจจะอยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานที่ค่อนข้างสูงแบบนี้ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในส่วนของพลังงานนะคะที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไรเอ่ย ในส่วนของพลังงานที่เกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ มนขอดูหน่อยว่าใครที่เขากำลังจะเข้ามาขอคุณเป็นแฟนนะ ขอดูพลังงานของคนคนนั้นนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ พลังงานของคนที่เขาจะเข้ามาขอคุณเป็นแฟนนะคะ ลักษณะเขาเป็นอย่างไรเอ่ย มีพลังงานสี่เหรียญ สี่เหรียญสามดาบนะคะ Justice The Hierophant นะคะ แล้วก็มีพลังงานหนึ่งถ้วยขึ้นมาเนาะ โอกาสของคนคนนี้นะคะ มนว่าเขาเป็น คนที่จะเข้ามานะคะ หยิบยื่นขอโอกาสจากตัวคุณจริงๆนะ มันมีในเรื่องของการปล่อยวางนะคะ หรือว่าคนคนนี้มนว่าเขาค่อนข้างใจเย็นน่ะ คือพยายามที่จะเคลียร์กับปัญหาหลายๆอย่าง พยายามไม่เก็บอะไรมาคิดเยอะ หรือว่ามารบกวนในเรื่องของจิตใจนะคะ อืม โอกาสในช่วงเวลานี้เหรอ อ่า มนมองว่าคนคนนี้เขาค่อนข้างเป็นคนที่ มีความแฟร์ อา มีความแฟร์ มีความยุติธรรม ในความสัมพันธ์นะคะ ไม่เอาเปรียบคุณอะไรประมาณนี้ รู้สึกว่าเขาก็มองหาความสัมพันธ์ที่ มีความแฟร์เหมือนกัน การให้การรับ หรือว่าการตัดสินใจทำอะไรเนี่ย มนว่าคนคนนี้ยึดหลักของ เหตุผลความถูกต้องนะคะ ในสิ่งที่จะเกิดขึ้น แล้วก็มองว่ามีการ healing นะคะ กระบวนการการแบบว่าเยียวยารักษาหัวจิตหัวใจตัวเอง ให้อยู่ในระดับที่เหมือนแบบโอเคมากยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้เนี่ยมันมีในเรื่องของ พลังงานขึ้นมา เรารู้สึกว่ามันมีความวิตกกังวลอะไรบางอย่างเกิดขึ้น สี่เหรียญ มีพลังงาน ที่คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างคิดเยอะก็ได้ เวลาจะคิดหรือว่า วางแผนวางแผนจะทำสิ่งต่างๆ ทำอะไรแบบนี้ค่ะ ทำด้วยความรอบคอบ ทำด้วยความตั้งใจ แล้วก็มนมองว่าช่วงเวลานี้เขาพยายามจะ อ่า ไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกแบบลึกๆภายในใจไปเสียทั้งหมดอะ เรารู้สึกว่ามันจะมีสิ่งที่เขาแบบว่าอาจจะเก็บความรู้สึกไว้บ้าง คือไม่ได้เป็นคนที่แสดงออกแบบเปิดเผยอย่างเต็มที่ขนาดนั้นน่ะนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง อ่ะ มนขอดูพลังงานของเขาเพิ่มเติมนะคะ คนที่กำลังจะเข้ามาขอชาวธาตุไฟเป็นแฟนนะคะ มาดูพลังงานของเขาเพิ่มเติมกัน มีไพ่พลังงาน Knight of Pentacles นะคะ Ace of Wands แปดไม้เท้านะ The Hermit ค่ะ มีพลังงาน Queen of Cups นะคะ มีพลังงาน Queen of Pentacles ช่วงเวลานี้เนี่ยมนมองว่ามีโอกาสที่คนคนนี้นะ อย่างที่บอกเลยพลังงานมันลิงก์กับคุณมาก นี่มีไพ่แปดไม้เท้าขึ้นมาด้วย ลิงก์กับพลังงานของคุณก่อนหน้านี้นะคะ มนว่าคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่เขาเนี่ยแหละกำลังที่จะติดต่อสื่อสารนะคะ ส่งข้อความโทรหาหรือว่ามีการติดต่อสื่อสารคุณเข้ามาในช่องทางใดช่องทางหนึ่งนะคะ ช่องทางโซเชียลมีเดียหรือว่าการติดต่อ ผ่านอีเมลโทรศัพท์อะไรก็ได้แล้วแต่นะ ตามช่องทางที่คุณใช้เป็นประจำอะนะคะ ทีนี้นะมนมองว่าพลังงานเขา เหมือนกับการที่เป็นสาย support อ่า เป็นสาย support นะคะ เป็นคนที่อาจจะเน้นในเรื่องของความสม่ำเสมอ แต่ไม่ได้เยอะ รู้สึกว่าไม่ได้หวือหวา เป็นพลังงานตัวตนขึ้นมานะคะ ถามว่ามีความโรแมนติกไหมมนว่าเป็นแนว take care ใส่ใจไม่ได้แบบโรแมนติกอะไรขนาดนั้น เอ่อ มีในเรื่องราวของพลังงานการที่มนว่าเขาก็แอบมีความเป็นแบบโลกส่วนตัว มีความแบบโฟกัสกับเรื่องราวของตัวเองนะคะ หรือว่าแบบเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่เนาะ ทีนี้เนี่ยมนมองว่าในช่วงเวลาต่อจากนี้นะ มนว่าเดี๋ยวจะมีโอกาสอะไรบางอย่างที่คุณจะได้รับรู้ถึงความตั้งใจอะไรบางอย่างจากเขานะคะ มาทีนี้เดี๋ยวเราขอดูกันหน่อยว่าคนคนนี้เนี่ยเขาชอบหรือว่าประทับใจอะไรนะคะ ในตัวคุณนะคะ ชาวธาตุไฟ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ มาดูกันว่าคนคนนี้เขาชอบหรือว่าประทับใจอะไรในตัวคุณนะคะ มีพลังงานสองดาบนะ The Strength ค่ะ ไพ่ Death Six of Pentacles หกเหรียญ ห้าดาบนะคะ ขึ้นมาเนาะ โอกาสในช่วงเวลานี้เหรอ มนมองว่าเป็น เป็นความ พลังงานการประทับใจนะ แล้วแบบว่า เอ๊ะ ยังไงเนี่ย มันเหมือนมีพลังงานการที่คุณมีโอกาส มีทางเลือกด้วยนะคะ มนมองว่าช่วงเวลานี้เขา ถ้าเป็นมุมมองนะ ไม่ได้มองแบบแค่ผิวเผินนะ คนคนนี้เป็นคนที่มองอะไรเนี่ย มองไปถึงการกระทำ ความคิด ความรู้สึกจริงๆนะคะ คือมีพลังงานสองดาบ มีพลังงาน The Strength มีไพ่ Death นะคะ หกเหรียญ แล้วก็ห้าดาบนะคะ ทีนี้มันเลยมีความรู้สึกว่าอาจจะเป็นในทิศทางของการที่ ได้ <laughs> ได้มีในเรื่องราวของการแบบเขารับรู้ได้ถึงพลังงานความแข็งแกร่งของคุณ พลังงาน The Strength ขึ้นมาเนี่ย มันรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เก่งนะ มีเรื่องราวอะไรเยอะมากในชีวิตให้คุณแบบบริหารจัดการ ให้คุณได้แก้ไข หรือว่าให้คุณพยายามที่จะ manage จัดการให้ได้ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เป็นพลังงานของการแบบ เอ่อ มันจะมีการ sharing อะไรบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาด้วยนะคะ มนว่าพลังงานในช่วงเวลานี้ เอ่อ มันมีพลังงานการ rebirth บางสิ่งบางอย่างขึ้นมา <laughs> พลังงานการฟื้นฟูบางสิ่ง คือตัวเขาอาจจะชอบที่คุณเป็นคนที่เข้าใจว่าอะไรคือปัญหา แล้วก็ manage จัดการนะคะ คุณมีโอกาส มีทางเลือกในชีวิต แล้วเขาก็มองว่าคุณอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ตอบโจทย์นะคะ สามารถที่จะ sharing เรื่องราวต่างๆได้ คุณเป็นคนที่แบบ เอ่อ จบกับปัญหาต่างๆได้อะ คือเรารู้สึกว่าชีวิตคุณก็อาจจะมีเงื่อนไข มีข้อจำกัดอะไร แต่ว่ามนมองว่าเขาเป็นมุมมองของการที่มองว่าคุณเก่ง มองว่าคุณแบบว่าเยี่ยมอะในการจัดการชีวิต manage เรื่องราวต่างๆนะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้นะคะ พลังงานที่จะเกิดขึ้นนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าคนคนนี้เนี่ยในช่วงเวลานี้นะคะ เขามีความคิดความรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ มาดูกันเลย ความคิดความรู้สึก สิบไม้เท้านะคะ Knight of Cups The High Priestess นะคะ The Moon แล้วก็มีพลังงาน ห้าเหรียญขึ้นมาเนาะ ในช่วงเวลานี้มนมองว่าอยู่ในจุดของการที่ มีพลังงาน ใช้คำว่า ความรู้สึกที่เหมือนกับขาดหายอะไรไป โอ้ มนว่าหลายคนพลังงานชาวธาตุไฟเหมือนกับมีพลังงานเก่าๆขึ้นมาด้วยอะค่ะ แต่จริงๆเป็นโอกาสใหม่ได้ไหม ได้แหละ มนรู้สึกว่าเขาแอบคิดวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณนะคะ ในเวลานี้คิดเยอะเลยทีเดียว แล้วก็มีความรู้สึกว่าคุณเดาทางได้ยากนะคะ แบบเดาใจไม่ถูกเลยว่ามีความคิดหรือว่า มีความรู้สึกยังไงนะคะ แล้วก็ช่วงเวลาที่ อ่า เหมือนว่าเขาอยากมีช่วงเวลาหรือว่าอยากมีโมเมนต์ดีๆกับคุณน่ะค่ะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้อะนะ มันมีพลังงานของการที่แบบอยากที่จะมีช่วงเวลา sweet time โรแมนติกนะคะ หรือว่าการได้แบบมีการพูดคุยกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ความรู้สึกเนี่ยเหมือนว่าเขามองว่าคุณแบบว่าทำงานเยอะ หรือว่ามีความเครียด มีความกดดันในชีวิตหลายๆด้านนะคะ ตัวเขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจกับเป้าหมายในชีวิตเยอะมากเลยทีเดียวนะคะ อืม มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า planning ของคนคนนี้นะคะ คนที่กำลังจะเข้ามาขอคุณเป็นแฟนนะคะ เขา plan หรือว่ามีการวางแผนวางแผนอย่างไรบ้างนะคะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้เนาะ อุ้ยมีพลังงาน ห้า ถ้วยขึ้นมา มีอะไรจ๊ะ Knight of Swords นะคะ Queen of Swords ราชินีถือดาบ เด็กถือเหรียญนะคะ แล้วก็มีพลังงานเด็กถือไม้เท้านะคะ มนว่าเป็นโอกาสเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ที่ตัวคุณนะคะ จะรับรู้ได้ถึงการ planning ในเรื่องของการเริ่มต้นนะคะ การต่อติดในเรื่องราวของ passion ความชอบความรู้สึกอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นมาเนาะ แล้วก็เห็นถึงพลังงานนะคะ Queen of Swords เนี่ย มันเหมือนกับเป็นความชัดเจนอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ คนคนนี้เข้ามาเนี่ยคุณก็ไม่ต้องกังวลอะไรไป คุณจะรู้ได้เลยถึงเป้าหมายของตัวเขา ความชัดเจนสิ่งต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นการแสดงออกเป้าหมายก็อาจจะชัด หรือว่าการตัดสินใจหรือการทำอะไรของคนคนนี้ค่อนข้างชัดนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีแรงขับเคลื่อนกับ ความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเจอกับปัญหาหรืออุปสรรคอะไรนะคะ มนว่าเขาค่อนข้างพร้อมลุยอะในช่วงเวลานี้ก็อย่างที่บอกหลายคนเป็นพลังงานเก่ามนก็จะมีความรู้สึกว่าเขาก็รู้สึกว่าเสียดายนั่นแหละ มันมีพลังงานแบบนั้นขึ้นมา แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพลังงานใหม่มนว่าเขาก็ไม่อยากที่จะพลาดโอกาสนี้ไปแล้วนะคะ อ่า ถ้าเขาแบบอยากที่จะเข้ามาเรียนรู้คุณนะคะ มนก็ว่าเขาไม่อยากที่จะพลาดโอกาสนี้เลย เขามองว่ามันเป็นโอกาสที่อาจจะมีแบบครั้งเดียวแบบนี้ก็ได้นะ อ่ะ ทีนี้เราไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ มนขอดูหน่อยว่าในส่วนของพลังงานที่เกิดขึ้นนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย พลังงานหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้นะ ทิศทางนะคะ หรือว่าการ take action ของคนคนนี้ที่จะมีต่อชาวธาตุไฟนะคะ ในการที่จะเข้ามานะ มาดูซิเป็นอย่างไรเอ่ย มีพลังงานสิบดาบอ่ะ อ่ะ หนึ่งไม้เท้านะคะ พลังงาน Page of Swords นะคะ เด็กถือดาบ ไพ่เดท มีพลังงาน Judgment นะคะ แล้วก็หนึ่งดาบ ทำไมมีความรู้สึกว่ามันมีพลังงานเก่าๆขึ้นมาด้วยในเวลานี้นะ คือ Judgment การฟื้นฟูสิ่งเก่าๆได้พลังงานไพ่ Death Rebirth บางสิ่งบางอย่าง แล้วก็การ Healing การจบกับปัญหาสิบดาบอะไรแบบนี้ การ Take Action ของเขาถ้าเป็นคนเก่าเลยนะ มุนมองว่าเป็นลักษณะการเคลียร์กับปัญหาการ Healing หัวจิตหัวใจนะคะ แล้วมีการฟื้นฟูพลังงานเก่าๆ พลังงานสิ่งเก่าๆ ขึ้นมาเริ่มต้นกันใหม่แบบนี้ แล้วก็ให้ความชัดเจน การสื่อสารที่มากขึ้นกับคุณนะคะ บางสถานการณ์มุนว่าเขายอมสู้ยอมลุยยอมเหนื่อยนะ จริงๆมีพลังงานใหม่มาได้ไหมมาได้ค่ะ แต่อาจจะเป็นคนที่เขาเนี่ยเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ แล้วมนว่าเขาเป็นคนที่ไม่ชอบในการที่มีปัญหาอะไรแบบว่าคุยกันไม่เคลียร์ไม่ชัดนะคะ คนคนนี้เขาจะเป็นคนที่ชัดเจน แล้วก็การสื่อสารก็ค่อนข้างชัดว่ามีทิศทางหรือความต้องการในความสัมพันธ์ในทิศทางไหน แล้วก็มีการพูดคุยกันด้วยเหตุและผลด้วยค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่เรามองว่ามันเป็นภาวะของการตัดสินใจ แล้วก็น่าจะมีความแฟร์มีเหตุมีผล อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมการ take action ไพ่ขึ้นสี่ดาบด้วย มนว่าต้องมีแนวโน้มในเรื่องของการ healing การปรับ การได้ชะลอแบบว่าอยู่กับการฟื้นฟูสภาพจิตใจของตัวเราเอง เพื่อที่จะได้ปรับสภาพจิตใจให้มีความพร้อม มันมีในเรื่องราวของการได้พักได้แบบว่าเคลียร์พลังงานใจของตัวเราเองด้วยนะคะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้นะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มนขอดูเพิ่มเติมในส่วนของพลังงานที่จะเกิดขึ้นนะคะ พลังงานที่จะเกิดขึ้นนะ ขอดูเป็นทิศทางนะคะ หรือว่าแนวโน้มในความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นต่อจากช่วงเวลานี้นะคะ ทิศทาง outcome ที่จะเกิดขึ้นนะจ๊ะ โอ้ ไพ่ขึ้น The World เลยนะ Knight of Swords นะคะ ชาวธาตุไฟมีไพ่พลังงานเจ็ดถ้วยขึ้นมา The Wheel of Fortune นะคะ มีพลังงาน Queen of Wands แล้วก็มีพลังงานเก้าไม้เท้านะคะ ถามว่าเป็นอะไรยังไงบ้าง มนมองว่ามีในทิศทางของความสำเร็จ หรือว่าจังหวะของการเปลี่ยนแปลงนะคะ จังหวะของการแบบว่า อ่ากงล้อแห่งโชคชะตาที่มันกำลังจะหมุนวนเป็นจังหวะเป็นช่วงเวลาของคุณที่กำลังจะเกิดขึ้นแล้ว มนว่าคุณมีโอกาสมีทางเลือกต่างๆมากมายนะคะ มนว่าหลายๆคนก็อาจจะมีทั้งพลังงานอะไรที่เข้ามามากกว่าหนึ่งด้วย มันมีความคิดวิตกกังวลอยู่ในช่วงเวลานี้ด้วยเหมือนกันนะคะ แต่มนมองว่า ปัญหาอุปสรรคอะไรเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่มาทดสอบคุณนะคะ มีโอกาสของการ success การสำเร็จได้อย่างที่ตั้งใจด้วยนะคะ แม้ว่ามันจะมีพลังงานของแบบ โอกาสทางความรักที่ คุณอาจจะต้องฟันฝ่านิดนึงอะ มันเป็นพลังงานที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่มนมองว่าเป้าหมายของคุณพอชัดแล้วอะไรแล้วอะค่ะ มันมีการต่อยอดไปถึงในจุดที่ success ได้ celebrate ได้ เป็นพลังงานที่คุณมีอิสระในการคิดในการใช้ชีวิตมากขึ้น แล้วก็คือดูแล้วมันเหมือนจะมีการใช้ความพยายามในความสัมพันธ์เพื่อไปถึง passion ไปถึงเป้าหมายที่ตั้งใจนะคะ โอกาสในช่วงเวลานี้นะ เก้าไม้เท้า น่าจะเป็นอะไรที่แบบว่า เอ่อ ได้ประเมินดูสถานการณ์ การมอง การส่องสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆนะคะ ที่เกิดขึ้นเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มนขอดูหน่อยว่า จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ อืม เอาคำเพิ่มเติมนะจ๊ะ เป็นอย่างไรเอ่ย มีพลังงานสองดาบขึ้นมานะคะ สามเหรียญค่ะ มีพลังงาน สิบ เหรียญ แปด ถ้วยนะคะ มีพลังงาน The Sun นะ และก็ King of Cups นะคะ น่าจะมีการประนีประนอมกับปัญหาอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นเนาะ มีความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันมากขึ้น เพราะว่ามีการปรับในเรื่องของมุมมอง มองในมุมเขา มุมเรา ใจเขาใจเรามากยิ่งขึ้นนะคะ มีพลังงานการเริ่มต้น Success เป็นพลังงานดีๆ เป็นพลังงานบวกได้ สถานการณ์ไหนรู้สึกไม่โอเค Toxic ก็เหมือนทิ้งปัญหาเอาไว้ข้างหลัง หรือว่าเลือกที่จะเดินออกจากสถานการณ์นั้นๆนะคะ ตัวคุณจะไปใน way ที่เรารู้สึกว่าเติมเต็มความสุข หรือว่า happy ให้กับเราได้ โอกาสในความสัมพันธ์ที่จะเข้ามา ถามว่าคุณมีโอกาสในการต่อยอดหรือพัฒนาไหม มนมองว่ามีนะ อ่า มันมีจุดของการพัฒนาแหละ แล้วก็จุดของการเติมเต็มความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างของคุณด้วยนะคะ แต่ว่ามันจะต้องอยู่ในจุดที่เป็นโอกาสทางเลือกที่คุณเลือกแล้วนะคะ มันมีความที่คุณต้องตัดสินใจด้วยอะในช่วงเวลาต่อจากนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าในส่วนของคำแนะนำจากไพ่นะ ไพ่เขาอยากที่จะให้คำแนะนำยังไงกับคุณบ้างนะคะ คำแนะนำจากไพ่ค่ะ ให้ชาวธาตุไฟนะ มีไพ่ The Magician Queen of Wands The Star นะคะ Knight of Swords Nine of Swords เนาะ Seven of Pentacles นะคะ แล้วก็ Two of Pentacles นะคะ คำแนะนำจากไพ่เนี่ยมนว่าอยู่ในจุดที่ไม่ต้องคิดเยอะ ฟุ้งซ่าน หรือว่าคิดวิตกกังวลมากจนเกินไปนะคะ กำลังจะมีโอกาสอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นมาเป็นความหวังใหม่ในความสัมพันธ์นะ แล้วมนก็มองว่าอยู่ในจุดที่คุณจะต้อง balance รักษาสมดุลของตัวเองให้ดีนะคะ มีภาพพลังงานที่ขึ้นมาเป็นในแนวทางของการที่จะมี The Magician เนาะ รู้สึกว่าคุณจะมีการปรับตัวอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะ แล้วก็อยากให้เชื่อมั่นในเป้าหมาย แล้วก็ทำมันให้แบบว่าเป็นในแบบที่ควรจะเป็นอะนะคะ ทีนี้เนี่ยมนรู้สึกว่าเป้าหมายยังไงแล้วเรามีความเชื่อคุณอาจจะได้ดึงดูดกับสิ่งที่ใช่เข้ามานะคะ รวมถึงการ take action การลงมือกับเป้าหมาย passion ในชีวิตเราด้วยนะคะ มนว่าคุณต้องนำพาตัวเองให้ไปอยู่ในจุดที่มีความมั่นคงทางความรู้สึกอะ เดี๋ยวโอกาสใหม่ๆก็จะปรากฏตัวขึ้นนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ ชาวพฤษภนะ ชาวกุม กุมซ้ำนะ ชาวราศีตุลนะคะ ชาวพฤษภซ้ำอ่ะ <laughs> แล้วก็ชาวเมษนะคะ ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ